ที่แรกนะคะอ้นพาคุณผู้ชมมาที่โก๋กาแฟค่ะเขาบอกว่ามาถึงลำปางแล้วเนี่ยถ้าอยากจะดื่มกาแฟหรือว่าทานขนมอะไรเนี่ยนะคะ ต้องมาที่ร้านนี้เลย คิดดูดิคะคุณผู้ชมนี่ฟรี Wi-Fi ด้วยนะจ๊ะ นี่ใครซื้อ iPad ที่มีแต่ Wi-Fi ต้องมาร้านนี้เลยโก๋กาแฟเดี๋ยวคือหิวอะค่ะคุณผู้ชมจริง ๆ แล้วบางกอกแอร์เขาก็แจกเต็มที่นะคะ แต่ว่าน้ำย่อยหรือน้ำกรดอะไรก็ไม่รู้อะค่ะคือมันหิวตลอดเวลาเลยค่ะ ไปค่ะคุณผู้ชมไป ชมไปสิคะ ค่ะตอนนี้นะคะอ้นนั่งอยู่กับพี่ปุ๊กค่ะจะถามถึงที่มาที่ไปของที่นี่เลยนะคะพี่ปุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงที่มาที่ไปของโก๋กาแฟก่อนเลยเป็นเรื่องเป็นราวค่ะพี่
ค่ะ
ทำไมถึงมาเปิดที่นี่ทำไมถึงมาเปิดลำปาง
พี่กี้เป็นคนทานกาแฟค่ะเขาเป็นคนศึกษาค้นคว้ามาก่อนหน้าเปิดร้านอีกก็คือเขาอยู่คลุกคลีกับกาแฟมาถึงปีนี้ก็สัก10
ค่ะ ค่ะ
ปีได้ละแต่ว่าพี่เป็นคนไม่กินกาแฟ
พี่ก็เลยจะต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด
ถูกต้องทุกวันนี้ก็ต้องซดมันทุกวัน
ต้องลองดู
ใช่ต้องคบคือชิมเพื่อให้รู้ว่าดีหรือไม่ดีจะต้องปรับอะไรยังไง
ถ้ามาที่นี่จะได้ทานอะไรบ้างครับ
กาแฟ
จ้ะ
แน่นอนนะคะเครื่องดื่มอื่นๆที่ไม่ใช่กาแฟแต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ
ร้านเรานอนแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็พวกเบเกอรี่อาหารที่เป็นอาหารว่างจานเดียวไม่ได้เป็นอาหารหนักก็คือมาแล้วนั่งชิลคุยกันนั่งเลยเช้าเย็นเย็นได้
ถ้ามาลำปางเนี่ยนะคะไม่ว่ามาด้วยทางไหนรถไฟเครื่องบินขอให้แวะมาที่โก๋กาแฟบรรยากาศดีจริงๆแล้วก็รสชาติกาแฟก็อร่อยรวมถึงเบเกอรี่แล้วก็นี่นะคะไข่กระทะและอาหารจานเดียวอื่นๆแวะเวียนมาทักทายกันได้
ค่ะยินดีค่ะ
ที่นี่ที่โก๋กาแฟนะคะวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าวเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อื่นๆต่ออีกไปก่อนละจ้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ